สวัสดีครับเพื่อนๆดูบ้านหวานสิฝนตกจ้า ฝนตกหนักเลยจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> ฝนตกเลย เห็นไหมคะ มอมหิดลจ้าฝนตกจ้าเพื่อนๆ <laughs> มารับลูกจ้า ลูกเลิกงานก็มารับลูกทีนี้ฝนตกจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ นั่นน่ะ แถวข้างหน้านี่ก็คือมืดไปหมดเลยจ้า โอ้ ตกน่าจะเป็นครึ่ง เกินครึ่งชั่วโมงแล้วจ้าเพื่อนๆน่ะ มอมหิดลเขา โอ้แต่ว่าต้องไปฝั่งโน้นจ้าต้องไปกลับรถไปฝั่งโน้นจ้าเพื่อนๆที่ทำงานเขาอันนี้เป็นมอเขาจ้ะ มอมหิดลเขานะ โอ้ฝนตก แรงมากจ้ะเพื่อนๆน่ะเห็นไหมคะ ตั้งแต่นครชัยศรีถึงตั้งแต่ออกจากบ้านนะคะเพื่อนๆจ้ายันถึงเนี่ยยังไม่หยุดเลยจ้า ดูน้ำเป็นขนาดน้ำเลยนะ นิดเดียวก็น้ำขังแล้วจ้าแถวเนี้ยจ้าเพื่อนๆ โอ้ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหม โอ้ย <laughs> มันลอดสะพานจ้า น้ำก็ สาดใส่หลังคาจ้า เออดูนะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ไม่เล่นน้ำฝนหรอกดูเฉยๆจ้าพาเพื่อนๆดูเฉยๆนะอย่าเล่นน้ำฝนนะ เดี๋ยวไม่สบายกันนู่นนะก็อยู่แถวๆนี้ละจ้า ไปมาไปมาทุกวันเช้ามาเย็นมาอยู่นี่ละจ้าเพื่อนๆจ้า อยู่แถวนี้ละจ้า นี่อยู่31 32 ปีจ้า อยู่แถวนี้ละจ้า เอา ฝนก็ตกรถก็ติดอ่ะเข้าไปทีเนี้ยโอ้นั่นน่ะค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้โอ้โอ้ มันเบานี่เริ่มเบาแล้วเนาะเท้า บ้า ฝนตกพาเพื่อนๆดูฝนนะคะมาดูฝนตกเฉยๆจ้าแต่ว่าอย่าเล่นน้ำฝนนะจ้า เดี๋ยวจะไม่สบายจ้า ขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณมากๆจ้า ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ โอ้ มามืดเลยตอนมาว่าจะพักรถอยู่อะไรเนาะไทยพัสดุน่ะ เออ ตอนนั้นน่ะ มันฝนตกแรงมาก มืดเลยมองไม่เห็นได้เปิดไฟมาจ้ะเพื่อนๆจ้า เอ้ย เจ๋งจริงเลยจ้ะ ขอบคุณนะคะ เห็นไหมมอเตอร์ไซค์เขาหลบฝนกันค่ะเพื่อนๆ มอเตอร์ไซค์เขาหลบฝนกันเนาะมันเปียกไปหมดเลยจ้ะ นี่ไงกลับรถลงมาแล้วนะคะ หวานจะลาเพื่อนๆแล้วจ้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า